ผู้เพิ่นหนีไปค้าทางไกลยังฮู้ข่าวพี่น้องเอ๋ย คันบ่ต่าวกลับบ้านยังได้ข่าวสาร อันว่าการตายนี้บ่มีไผเห็นไง จักว่าตกเขตก้ำเหนือใต้ที่ใด จักว่าเป็นดีฮ้ายทางใดบ่เห็นเงือน ฝูงหมู่ญาติพี่น้องเฮไห้จ่มนำแท้แล้ว ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคม ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ ให้ได้พินิจพิจารณา เอาไว้เป็นคติเตือนใจ เพื่อไม่ให้เราผิดพลาดพลั้งเผลอ ในเรื่องกาลเวลานั้นมาถึง ซึ่งผญาบทนี้ความหมายก็คือว่า การตายเป็นการพลัดพรากที่ไม่รู้ที่ไปที่มา ไม่ทราบว่าคนตายแล้วไปอยู่ที่ใด แต่คนที่ไปค้าไปขายก็ยังมีโอกาสกลับคืนมา ก็ยังได้รู้ข่าว ก็คือสอนให้รู้จักธรรมชาติของความตาย แต่คำนี้ในทางพุทธศาสนาเขาตอบได้ ถ้าบอกว่าตายแล้วไปไหน ตอบง่ายๆ ก็คือว่า ก็ไปตามกรรมของตัวเองที่กระทำนั่นแหละ ถ้ากระทำดีก็ไปสุคติ ถ้าทำไม่ดีก็ไปทุคติ คนเราอาจจะบอกว่าไม่รู้ไม่เคยเห็น เห็นเขาตายแล้วไม่เคยกลับมาบอกสักที ก็แน่นอนว่าคุณไม่เคยตาย คุณก็เลยไม่รู้ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้ คุณก็ต้องฝึกจิตใจของคุณนั้นให้ละเอียด จนรู้จักวัฏฏะ จนรู้จักวงจรของชีวิต จนรู้จักวงจรของร่างกาย และคุณก็จะสามารถเห็นเรื่องเหล่านั้น แต่ถ้าคุณยังไม่ฝึกตนให้เป็นที่ยิ่งยวด ฝึกตนให้เป็นที่ประจักษ์ ที่เขาเรียกว่าฌานสมาธิ คุณก็ไม่สามารถเห็นอะไร แต่มีผญาบทหนึ่งบอกว่า ถ้าเฮาหวังดีแล้ว ให้ทำดีไว้ก่อน ประกันความเดือดร้อนดีกว่าแก้บาดเทื่อลุน อันนี้แน่นอนนะครับ ถ้าเราคิดดีทำดีแล้ว ก็ปฏิบัติไปก่อน แต่ผลของการทำดี มันก็จะส่งผลในชาตินี้แหละ ไม่ได้ส่งผลในชาติอื่น ก็คือได้รับความชื่นชมจาก ญาติพี่น้องต่างๆ คนต่างๆ เขาก็ประกาศให้ เวลาตายเขาก็ประกาศอะไรให้ เวลาอยู่เขาก็ประกาศให้ นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นผลที่เกิดขึ้นในชาติปัจจุบัน แต่ในชาติอนาคตนั้นผลที่จะเกิดขึ้นได้หลังความตายนั้น ถ้าเราจะรู้ตอนในชาตินี้เราก็ต้องฝึกตัวเอง เข้ามาปฏิบัติ เข้ามาพินิจพิจารณาร่างกายของตัวเอง เข้ามาฝึกจิตฝึกใจของตัวเอง ถ้าอยากจะรู้อยากจะเห็น มันก็ต้องทำอย่างนั้น แต่ก็เชื่อเถอะครับ ว่าถ้าทำดีแล้ว มันก็ไม่ไปไหนหรอก ไม่มีใครมาทำนายให้เราหรอก เรารู้อยู่แล้วว่าทำดีมันต้องได้ดีแน่นอน ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม